รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนกรมป่าไม้ส่งเสริมดูแลรักษาป่าไม้ไทยเต็มที่เชื่อว่าประชาชนคนไทยก็มีจิตใจรักป่าไม้เช่นเดียวกันนะ <laughs> จะบอกให้
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ของเราทำงานด้วย
จิตวิญญาณและหัวใจ
ฟ้าดินสลายฉันไม่คลายรักเธอ
กรมเรากรมอะไรนะ
กรมป่าไม้
นั่งคุยกับอธิบดีกรมป่าไม้เรื่องการดูแลส่งเสริมและรักษาพื้นที่ป่าพื้นที่สีเขียวให้เพิ่มขึ้นตามเป้าหมายที่กำหนด
ต่างคนรักป่าป่าคือความหวัง เลี้ยงชีพเรา
กรมป่าไม้ดูแลพื้นที่ป่าสงวนและป่าทั่วไปคือป่า 84 ให้มั่นคงยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ชาติต้องมีพื้นที่ป่า 55% ป่าอนุรักษ์นะครับ 25% ป่าเศรษฐกิจ 15% อันนี้ก็คือป่าอนุรักษ์นี่ดูแลโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช 15% เนี่ยดูแลโดยกรมป่าไม้
ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าสามารถจัดระบบระเบียบให้เป็นไปตามนโยบายได้อย่างเคร่งครัด
เราต้องดูแลป่าสงวนแห่งชาตินอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์เขามีขอบเขตชัดเจนเช่นอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแต่กรมป่าไม้ดูป่าสงวนทั่วประเทศเป็นป่าที่มีคนอาศัยอยู่ของเราเพิ่มพื้นที่ป่าสร้างพื้นที่ป่าให้เป็นสีเขียวต้องส่งเสริมการปลูกป่าเศรษฐกิจให้ชาวบ้านปลูกในที่โฉนดพื้นที่นส3หรือสปก.ในพื้นที่คทช.
เรื่องงบประมาณเรื่องกำลังคนก็เป็นตัวแปรสำคัญแต่เชื่อมั่นว่าคนไทยทุกคนก็มีความรักธรรมชาติและป่าไม้เหมือนกับภาวะของโลกที่เป็นไป
ป่าเหนือเมื่อไป ได้พบมา เมืองเหนือเมื่อน้ำบ่า
กรมป่าไม้มีสถานีเพาะชำทั่วประเทศ100 กว่าแห่งสนับสนุนกล้าไม้ป่าให้ชาวบ้านนำไปปลูกในพื้นที่ของตัวเองผมเชื่อว่าประเทศไทยคนไทยเราทุกคนมีส่วนมีหัวใจที่จะรักกับธรรมชาติรักถิ่นฐานรักประเทศไทยนะครับทรัพยากรธรรมชาติทุกคนหวงแหนหมดแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนเห็นด้วยกับแนวทางที่เราจะขับเคลื่อนร่วมกัน
วันนี้โชคดีเรามีราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าหรือรสทป.ซึ่งเป็นชาวบ้านมาคอยช่วยเป็นหูเป็นตา ในทุกเรื่องให้ด้วย
ของเรามีอาสาป่าไม้
มีครับเรามีเครือข่ายควบคุมไฟป่าราษฎรรสทปในพื้นที่เราจัดตั้งไว้ได้อาศัยเครือข่ายที่เราได้จัดตั้งไว้
ไม่มีค่าตอบแทนให้เขาใช่ไหม
มีฮะมีเป็นงบกลางที่เขาจัดให้บางส่วนไปสนับสนุนเครือข่ายละ 30,000 บาทปีนี้รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ท่านสุชาติชมกลิ่นสนับสนุนงบกลางเพื่อจัดตั้งจุดสกัดในพื้นที่ป่าที่ล่อแหลมที่จะเกิดไฟป่า
สำคัญคือการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมจิสด้าคอยติดตามความเปลี่ยนแปลงของป่าไม้ทุกวัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะ
เราจะต้องใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการจิตด้าก็เป็นส่วนหนึ่งโดยให้สำนักบริหารจัดการป่าไม้พื้นที่ประสานบูรณาการร่วมกับจังหวัดมีผู้ว่าเป็น single command ในระดับพื้นที่อยู่แล้วนะครับเราก็ทำงานร่วมกับ ฝ่ายทหารฝ่ายปกครองในการบริหารจัดการมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันในพื้นที่บริหารจัดการในพื้นที่ป่าสงวนครับ
กรมเราทำให้โลกของเราและประเทศไทย
สดชื่น
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าป่าอยู่คนยังป่าพังคนม้วยและคนไทยทุกคนก็ต้องช่วยกันดูแลรักป่าประโยชน์ของชาติด้วยครับ
ต้องถามนางไม้นะครับว่ากรมป่าไม้ทำงานกันแบบไหน
นี่เราทำงานกันแบบนี้
รักษาป่าเดิมเพิ่มป่าใหม่ใส่ใจประชาชน
ป่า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 ของไทยเคยรู้วิไลกับลดลงไปมากจ้า จึงเชิญชาวไทยตระหนักในอุราปลูกสร้างปอป่าให้กลับมาไวไว ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีชี้ว่าป่าไม้จะไม่มีวันม้วยด้วยคนไทยทุกคนล้วนรักป่าเชกเช่นรักชาติไทยนะ <laughs> จะบอกให้
ปลูกสร้างปอป่าให้กลับมาไวไว